สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมหวานมาฝากกันค่ะ กับเมนูเอแคลร์ไส้ครีมมัทฉะค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีนมสด 400 มล. ค่ะ เนยจืด 20 กรัม ผงมัทฉะ 10 กรัม ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ 4 ฟอง แป้งข้าวโพด 35 กรัมค่ะ เจลาติน ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 90 กรัม อันนี้จะเป็นส่วนของตัวไส้ครีมมัทฉะนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวแป้งค่ะ จะมีแป้งเค้ก 145 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 4 4 ฟองค่ะ นมสด 120 มล. น้ำเปล่า 120 มล. ค่ะ เกลือ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สุดท้ายเนย 100 กรัมค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันค่ะ เราจะเริ่มจากทำตัวไส้ครีมมัทฉะก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนจะนำมาใช้ค่ะ ตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายค่ะ โดยที่เราจะแบ่งใส่น้ำตาลทราย 2 ครั้งนะคะ คนจนน้ำตาลทรายกับไข่ไก่พอเข้ากันนะคะ ไม่ถึงกับต้องละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วเราก็คนต่อจนแป้งข้าวโพดละลายดีไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วเมื่อคนจนแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงชาเขียวลงไปค่ะ คนอีกครั้งจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราคนจนผงชาเขียวละลายดีไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นมจืดลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อคนจนทุกอย่างเข้ากันดีไม่มีจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตั้งไฟค่ะ เราจะเทตัวไส้ครีมที่เราทำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งไฟอ่อนค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวไส้เนี่ยจะเริ่มมีความข้นค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ต้องคนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาจะไหม้ก้นค่ะ เมื่อคนจนส่วนผสมเริ่มเหนียวข้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างนี้เราจะมาทำตัวแป้งกันค่ะ ใส่น้ำแล้วก็นมจืดลงไปค่ะ ตั้งไฟปานกลางจนเดือดนะคะ เมื่อเดือดแล้วเราก็จะใส่เนยลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นนะคะก็คนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดี แล้วก็เดือดค่ะ เมื่อส่วนของของเหลวเดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟแล้วก็ใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่แป้งลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้ตะหลิวผัดจนเขาเกาะตัวกันเป็นก้อนแป้งเนียนแบบนี้ค่ะ นำแป้งนะคะมาใส่ชามผสมแล้วก็ใช้เครื่องตีเนี่ยตีให้เขาคลายความร้อนนิดนึงนะคะ เมื่อตีไปสักครู่นะคะ จนแป้งเริ่มอุ่นๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ทีละฟองนะคะ ถ้าใส่รวดเดียวเนี่ยจะทำให้เราตีแป้งได้เข้ากันค่อนข้างยากค่ะ เมื่อตีจนเข้ากันดีนะคะ ก็จะได้ลักษณะแป้งแบบนี้อย่าให้เหลวเกินไป แล้วก็อย่าให้ข้นเกินไปนะคะ นำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำมาบีบลงบนถาดที่เราจะเข้าเตาอบค่ะ เมื่อบีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบ 200 องศาไฟบนล่างพัดลมค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีแล้วแต่ขนาดนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ พักเอาไว้จนตัวแป้งเย็นดีแล้วจากนั้นค่อยนำมาใส่ไส้ค่ะ เมื่อเราพักจนแป้งเย็นดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำตัวไส้ของเราที่พักไว้จนเย็นดีแล้วเช่นกันนะคะ มาบีบใส่ลงไปในตัวแป้งค่ะ อย่าบีบให้เยอะเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นตัวแป้งของเราจะแตกแล้วก็ไส้ทะลักออกมาค่ะ เมื่อบีบจนเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเอแคลร์ไส้ครีมมัทฉะของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูขนมที่ทำค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ